สรุปตลาดหุ้น 1 นาที วันที่ 30 ธันวาคมปี 67 เซ็ตลบ 1 จุด ปิดที่ 1,400 จุด มูลค่าซื้อขาย 31,000 กว่าล้านบาท เป็นสถาบันและหลักทรัพย์ที่ซื้อสุทธิในวันนี้ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นสหรัฐปิดลบ จากการเทขายทำกำไรหุ้นเทคโนโลยี เนื่องจากผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลประเภทอายุ 10 ปี ปรับตัวขึ้นไปแตะ 4.63% ทำให้กดดันต้นทุนของบริษัทเหล่านี้ครับ ส่วนวันนี้ตลาดหุ้นไทยช่วงเช้าดูดีนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในโซนบวก แต่พอใกล้เวลา 4 โมงเย็นก็โดนเทขายจนหลุด 1,400 จุด สุดท้ายตลาดยื้อไว้ได้จนปิด 1,400 จุดครับ ซึ่งก็ยังต่ำกว่าสิ้นปี 66 ที่ปิด 1,415 จุด ปีนี้เราได้ภาคการท่องเที่ยวเป็นส่วนหลักในการหนุนเศรษฐกิจนะครับ จำนวนนักท่องเที่ยวเกินเป้าหมาย 35 ล้านคน แต่รายได้ต่ำกว่าเป้า 3 ล้านล้านบาท แสดงถึงเราได้ปริมาณมากกว่าคุณภาพครับ